สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะ เกาะไหนเนี่ย เฮ้ย เกาะไหน เกาะสตรีนั่นเองครับทุกคน ผมก็ยังอยู่โลก 3 อันนอน เอ้ย บอสผลเลิฟเกิด แต่เวลยังไม่ถึงยังไม่ตีดีกว่าฮะ โอเคแหละ แล้วผมก็ต้องฟาร์มไปอีก เอ้ย ทุกๆคนอีกไม่ถึง 1,000 เวล ผมก็จะเวลตันแล้ว อีกไม่ถึง 1,000 เวลก็จะเวลตันแล้ว งั้นเรารีบไปฟาร์มกันเลยดีกว่าครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมปลดล็อก skill ของหมัดสายฟ้าแบบปืนได้ครบแล้วนะครับ ซึ่ง skill แรกก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ ส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่มีสายฟ้าพุ่งไปด้วยตูม ส่วน skill ที่สามอันนี้อาจจะแรงหน่อยนะครับไหนลองดูเป็นวงกว้างแล้วกันนะครับ โอเคดังนั้นขอเป็นจุดนั้นได้ไหมโอ้ยตูมโอ้โหแรงมากครับ โอเคนะครับ ซึ่งหมัดนี้ก็ไม่ได้ทำยากมากมายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ